นี่คือเสียขี้ม้อนเด้อ เสียตัวไหมนั่นล่ะ แต่ว่าคนอีสานเอิ้นม้อน คันบ่เสียขี้ออกก็ยกบ่ไหวมันหนัก
อันนี้เขาต้องเสียจั่งใดครับ อันนี้ เสียขี้ม้อนคืออิหยังครับ
เสียขี้ม้อนก็คือเฮา อันนี้คือขี้มันแม่นบ่
ครับ
คือเฮาเกลี่ยซุมื้อซุมื้อแล้วบัดนี้มันหนัก มันสิสูงขึ้นสูงขึ้น มันกินแต่ใบมันแล้วมันก็เหลือกลาง เหลือนี่เศษมันไป
มันก็ขี้ออก
เออ มันก็ขี้ออก เขาก็เอิ้นขี้ม้อน
โอ้ย ขี้เป็นจั่งซี้
ขี้ตัวไหมล่ะ มันเป็นจั่งซี้ ขี้ม้อน คันเฮาบ่เอาออก มันหนัก มันยกบ่ไหว
อันนี้มัน ตัวนี้เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอิหยังครับ
เขาจะเอาไปเฮ็ดเส้นไหม บัดนี้มันพอถ้ามันสุกแล้ว ตัวแดงๆ คือตัวสุกมันนี่ ตัวแดงๆ คือตัวสุกมัน นั่น คือ
ตัวสุก อ๋อ มีตัวสุกนี่ ตัวอย่างตัวสุก
เออ นี่ตัวสุกมัน บัดนี้เขาก็เอาไปใส่จอ
ก็เปลี่ยนอันใหม่มาครับ
ใส่จอแล้วมันก็สิ ถ้าเป็นตัวนั้น
มันก็สิกลายเป็นตัวนี้
เออ มันสิกลายเป็นตัวนั้น บัดนี้เขาก็มาดึงเอาเส้นไหม
ดึงเส้นไหม เออ อ๋อ
เขาก็มาใส่น้ำร้อน ข้างหม้อ แล้วก็ใส่น้ำร้อน แล้วเขาก็ เขาเอิ้นสาวหลอก สาวฟักหลอก เขาก็ดึงเอาเป็นเส้นไหม เขาก็ไปทำเส้นไหมแน่ สิผ้าสโลงแน่ ผ้าไหมแน่ ผ้าพื้น ตัดเสื้อตัดผ้าแน่ เฮ็ดได้ซุอย่าง มันหาเลี้ยงยากอยู่ดอก นี่ก็ได้ โดนไง
อ๋อ ส่วนสิได้เป็นไหมนะ
เออ ก็เกือบเดือนพุ้นแหล้ว ก็สิได้เป็นเส้นไหม ก็รวมแต่เดือนซะ
ประมาณเดือนหนึ่งบ่ครับ
ประมาณนั้นล่ะ
อ๋อ ประมาณเดือนหนึ่ง
นี่นะ กว่ามันสิใหญ่เนาะ
มันกินใบหยังครับ อันนี้
มันกินใบมอนจ้ะ
ใบมอน
เออ มันกินใบมอน นั่นใบมอนอยู่ไหนหั่น
กินเป็นใบมอน
เออ มันกินใบมอน กินแล้วมันก็กินแต่ใบมัน หมู่กลางมันก็เหลือ ก็เอิ้นขี้มันพร้อม
อันตัวนี้มันมาแต่ไสครับ จังตัวนี้
อันนี้มันก็มาจากตัวนี่ล่ะ พอเฮาเป็นตรงสั้นแล้วแม่นบ่ อันใดสมบูรณ์เฮาก็สิสั่นไว้ เออ สั่นไว้ ไว้ถ้าแนวเห็นไหม บัดนี้มันก็สิออกเป็นตัวบี้
อ๋อ ไอตัวไอ้เหลืองๆ มันบ่ครับตัวนี้
แม่น
อ๋อ
ดักแด้อยู่ในหั่นน่ะ พอ
อ๋อ จะเป็นดักแด้ในนี่
แม่น ตัวดักแด้ในหั่นมันสิกลายเป็นนั่นตัวบี้ ตัวบี้แล้วบัดนี้มันก็สิหมุนออกจากฟักหลอกละ มันก็สิหมุนออกมา มันก็สิเป็นตัวบี้ มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวเฮาก็มาเก็บออกจากกันนั่น มา เฮาก็มาให้มันผสมพันธุ์กัน เฮาก็จั่งค่อยมาบอนเอา แล้วมันก็สิไข่ มาจากมันในมันนี่ล่ะ มันก็สิไข่ จักไข่แล้ว จักอาทิตย์หนึ่งมันก็สิแตกเป็นตัวอ่อน เฮาก็เก็บม้อนมาให้มันกิน แล้วก็นอน แล้วมันก็สินอนเทื่อสองมื้อสามมื้อมันสินอนเทื่อหนึ่ง สองมื้อสามมื้อมันสินอนเทื่อหนึ่ง มันนอนอยู่สี่เทื่อ แล้วมันก็สิใหญ่แบบนี้ แล้วมันก็สิเซานอน มันก็สิมีแต่กิน พอมันน่ะโตเต็มที่แล้วมันก็สิสุก มันก็วนกันอยู่จั่งซี้แหละ วัฏจักรของมัน ก็วนเวียนกันอยู่จั่งซี้แหละ แต่มันก็บ่ค่อยมีคนเลี้ยงดอก เพราะว่ามันก็ อันนี้ก็อนุรักษ์ไว้ซื่อๆดอก ในบ้านเฮานี่ก็สิมีเลี้ยงอยู่สองสามคน ที่ยังบ่ทันถิ่ม เฮาอนุรักษ์มาแต่พ่อแต่แม่ไว้ซื่อๆ เด็กน้อยรุ่นหลังบางคนก็บ่รู้แล้วมันตัวอีหยัง ย้านพร้อมพุ้นละห่าลางคน
เขาก็เก็บออก อันจักรอบครับ จั่งสิพอดี เปลี่ยนจักรอบจั่งซี้ครับ
ก็หลายหลายหลายรอบอยู่
หลายรอบอยู่
หลายรอบ สี่ห้ารอบพุ้นละว่า จั่งค่อยสิแล้ว
แต่ละรอบนี่จักมื้อครับ จั่งสิได้เปลี่ยนเทื่อโดยประมาณ
สามมื้อ
ประมาณสามมื้อ
สามมื้อ เปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
สามมื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
แม่น
กว่าสิเป็นไอ้ตัวที่สิไปสาวไหมได้ก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งแม่นบ่ครับ อ๋อ มันก็สิพัฒนาการ
เออ แต่แม่น ถ้าแม่นอันหมอ อันตัวอันม้อนพันธุ์ที่เขาเลี้ยงไปแบบโรงเลี้ยงใหญ่ๆนี่ ถ้าหมู่นั่นน่ะเร็วอยู่ เพราะว่ามันตัวใหญ่เร็ว อันนี้มันเป็นอันม้อนน้อยธรรมดา แต่พ่อแต่แม่เขาเลี้ยงมา ถ้ามันเป็นม้อนพันธุ์หมู่เขาเลี้ยงหลายๆ หมู่ก็เป็นเฮ็ด
อันนี้ก็เป็นแนวเก่าที่มี มันก็มาเรื่อยๆ แม่นบ่ครับ เป็นแนวอันเก่ามาเรื่อยๆ
เอา ก็เอาอันเก่านี่ล่ะ
เฮาบ่ได้เอามาจากทางอื่น เฮาก็เป็นแนวเก่าของเฮาอยู่แล้ว
เก่าวนเวียนกันอยู่นี่ล่ะ พอมันสุกแล้ว อันใดมันสมบูรณ์เฮาก็เอาไว้ถ้าแนว
เลี้ยงยากบ่ครับ
บ่ บ่ยาก
เลี้ยงบ่ยาก
ยากแต่นำเก็บม้อนเท่านั้นล่ะ แต่ว่าเลี้ยงบ่ยาก
โอเค
ใกล้สิสูญพันธุ์แล้ว อนุรักษ์ไว้ซื่อๆดอกนี้ก็ได้
อันนี้พอมันเป็นอันตัวไอ้ไหมแล้วมันก็สิเป็นมีดักแด้แม่นบ่ครับ
แม่น อยู่ข้างในมันสิเป็นดักแด้
ไอ้ที่ข้างในสีเหลืองนี่แม่นบ่ครับ
แม่น
เป็นดักแด้ที่ทอด เป็นดักแด้ ที่เขาจะทอดกิน
แม่น
อ๋อ
พอเฮาดึงเส้นมันออกเบิดแล้ว สีเหลืองๆ ออกเบิดแล้ว มันก็สิเหลือแต่ดักแด้
อ๋อ
อันใดเฮาเอาไว้ถ้าแนวเฮาก็บ่เอาไปสาว
ก็เอาไว้ทั้งอันเลยเนาะครับ
บ่ เอาไว้ประมาณ แล้วแต่เฮาสิเอาไว้น้อยหรือหลาย บางเทื่อก็ ถ้าเอาไว้ 300 ก็เอิ้นฮ้อยเนาะ ก็คือ 100 ปักฮ้อยหนึ่งซี้ ไว้เทื่อละ 200 300 จังซี้ คือเทื่อละ 100 กว่าจังซี้ 100 ฝักจังซี้ แล้วมันก็สิออกเป็นตัวบี้ ข้างในดักแด้มันตัวแก่แล้วมันสิออกเป็นตัวบี้ พอมันหมุนออกมาจากหั้นแล้วนี่มันก็สิมาผสมพันธุ์กัน
อ๋อ มันสิ
ก็จับตัวบี้ไปหากัน แล้วมันก็ผสมพันธุ์กัน แล้วมันก็ตัวแม่ เฮาก็มานี่ เฮาก็สิคัดตัวแม่ออกมา ใส่กระดาษวอน แล้วเฮาก็เอาแนวงุ้มไว้ มันไข่ออกเบิดแล้ว เฮาก็จั่งค่อยเก็บออก แล้วมันก็ตาย มันตายแล้วเฮาก็เอาแต่ไข่มันไว้ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไข่มันก็สิดำ แล้วมันก็สิบก อันแตกเป็นตัวอ่อน เฮาก็เลี้ยงต่อไปนี่ เก็บม้อนมาเลี้ยงมันต่อไป วนเวียนกันอยู่จั่งซี้แหล้ว บ่ได้ไปเอาหม่องอื่น คือจั่งเฮาเฮ็ดนานี่ล่ะ ก็เอาไปปลูกในนาจั่งล่ะ
โอเค มื้อนี้ได้ความรู้หลายๆ นะครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ครับผม นี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ นี่ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับเนาะ การเลี้ยงม่อนไหมนะครับ
เลี้ยงม่อนไหม
เฮ็ดผ้าไหมนะครับ ผ้าไหมของแท้จากภูมิปัญญาชาวบ้าน ดั้งเดิม
เฮ็ดแล้วหมดตัด
แล้วก็ตัด
ตัดแล้วเมื่อวาน
ตัดเป็นชุดไหมที่เห็นใส่กันทั่วๆ ไปนะครับเนาะ นี่คือวิธีการเฮ็ด วิธีการเลี้ยงม่อนไหม เบื้องต้นครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ